สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 28 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง ระหว่างวันมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศ ที่บริเวณ 48,750 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.828 ถึง 33.026 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องท่ามกลางการฟื้นตัวขึ้นของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศแผนปรับขึ้นอัตราภาษีนำเข้ารถยนต์และรถบรรทุกนะคะขนาดเล็กจากทุกประเทศที่ระดับ 25% ซึ่งจะเริ่มบังคับใช้วันที่ 2 เมษายน ค่าเงินดอลลาร์นะคะจึงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อเก็งกำไรและแรงซื้อในฐานะสกุลเงินปลอดภัย ท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจไม่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างที่ส่งสัญญาณ ขณะที่ทองคำนะคะยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ด้าน Goldman Sachs นะคะปรับเป้าหมายราคาสูงสุดของทองคำในปีนี้ สู่ระดับ 3,300 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์จากแรงหนุนแรงซื้อทองคำที่แข็งแกร่งจากธนาคารกลางสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 27 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 4 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 48,650 บาท ขาย 48,750 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 47,769 บาท 16 สตางค์ ขาย 49,550 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 27 ราคาเป็นบวกไปที่ 200 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ